คนเสื้อแดงนี่แทบไม่ใส่เสื้อแดงกันแล้วนะ
ไม่มีเขาเขาใส่หรอกเขาแดงจากหัวใจ
ใช
คุณจะไป่ใส่เรื่องอะไรแล้วคำพูดก็รู้เลยว่าไม่ใช่คนเสื้อแดง คนเสื้อแดงให้ไปจับมือกับเผด็จการ
บาน
คนเสื้อแดงเนี่ยนะ ยุให้พรรคโทนี่ไปจับมือกับคนที่ ล้อมฆ่าพวกเราในปีห้าสามเนี่ยนะ แล้วอ้างว่าทำเพื่อชาติเพื่อเศรษฐกิจจะไปได้ ก็มันอยู่มาเก้าปีเศรษฐกิจชิบหายอย่างนี้แล้วจะให้มันมาอยู่กับเราต่ออีกเหรอ นี่คือคนเสื้อแดงเหรอ ทุยวันก่อนก็มีอีกกลุ่มหนึ่งใส่เสื้อแดงไปโผล่อยู่หน้า
นี้
เอ้ยหน้าพรรคแล้วก็ไป
ไปไปแกะข้าวต้มมัด
ไปปฏิญญาฉีกข้าวต้มมัดพ่อมึงตายไอ้เหี้ย ไอ้กลุ่มนี้ก็อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวนี้เสื้อแดงไม่มีนะเสื้อแดงเนี่ยก็คือ เป็นแค่เสื้อผ้าเป็นเปลือกนอกเป็นสัญลักษณ์ แต่จริงพวกเรานี่คือฝ่ายประชาธิปไตยวันนี้เนี่ยเราแปลงแล้ว เราใหญ่ขึ้นเราไม่ใช่เสื้อแดงแล้วเรากลายเป็นฝ่ายประชาธิปไตยแล้ว เราใหญ่ขึ้น เรามีความคิดมากขึ้นใหญ่ขึ้นมีประสบการณ์มากขึ้น โดนล้อมฆ่ามาสองสามรอบ วันนี้เรากลายเป็นฝ่ายประชาธิปไตย เรารักเสื้อแดงรักเสื้อเหลืองเสื้อดำเสื้อเขียวเสื้อม่วงเสื้ออะไรก็แล้วแต่ที่เขารักประชาธิปไตย เสื้อเหลืองกลับตัวกลับใจตาสว่างเราก็พร้อมที่จะรักเขา นี่คือฝ่ายประชาธิปไตย มีแต่แดงปลอมเลยแดงเห็นแต่ผลประโยชน์แดงแดกกล้วย มึงถึงไปนั่งปันจิ้มประเจอนั่นน่ะอยู่วันฝนตกอย่างนั้นน่ะ
แดงหิวแสง
ไอ้แดงหิวแสง
แล้วก็ไม่มีแล้วก็ไม่ได้สู้ ในวันที่เขาสู้จริงๆไม่มีเลย
มึงหลบ มึงแอบอยู่ในในในตู้คอนเทนเนอร์ <laughs> ผมได้รับคำเชิญได้รับคำชวน่ให้กล้วยตั้งห้าหวี
มันไม่มีหรอก ใช
ให้ย้ายข้างสารพัด แล้วผมก็รู้นะว่าถ้าผมไม่ย้ายนะ ผมจะโดนอะไร ก็โดนจริงๆ ให้ผมไปอยู่อย่างนั้นได้ยังไง แล้วนี่มึงแดงอะไรอะแดงแดง
แดงติ๊กตอก แดงติ๊กตอก
มึงแดงอะไรอะกูถามหน่อย ให้ไปผสมพันธุ์อย่างนั้นเหรอ
เออ
ฮะ ปล่อยให้ไปนั่งแดกช็อกมิ้นกันหน้าละลื่นเลย นี่ถ้าปุ้นกัญชาออกออกโทรทัศน์ได้ของปุ้นแล้วล่ะ มีความสุขเนาะ อ๋อแน่นอนแหละปีห้าสามนี่ มึงก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหมล่ะ มึงคงไม่รู้สึกรู้สาอะไรหรอกว่าเขาล้อมฆ่าล้อมปราบกันยังไงคุณรู้ไหมว่าเพื่อนผมเนี่ยอยู่ในวัดปทุมเนี่ย ต้องไปหาหมอนะ อยู่ในคลินิกจิตเวชนะเป็นเดือนนะครับต้องกินยานะ มันล้อมฆ่าล้อมยิงเสียง โหยหวนโอดครวญ
มันหลอก
คนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องมีตำแหน่งเกี่ยวข้องในการล้อมฆ่าคนปีห้าสาม สิบเมษาแล้วสิบเก้าพฤษภา วันนี้ยังอยู่ในอำนาจครบหมดเลย แล้วคุณก็ชวนกันไปแดกช็อกมิ้นท์กันหน้าละลื่น อีกคนนึงบอกไม่เอาลุงอีกคนนึงบอกลาออกอีกคนนึงบอกมองหน้าดิฉันสิคะ อยากให้มันมาพูดบ้าง ว่ามึงจะไปผสมพันธุ์จริงเหรอ มึงอยากจะแดกช็อกมิ้นท์กันจริงๆเหรอ และคนที่มึงไปนั่งไปชวนมาเนี่ยก็คือคนที่ล้อมปราบพวกกูตั้งแต่ปีห้าสาม ช็อกมิ้นท์ที่มึงแดกอยู่เนี่ยคือเลือดพวกกูทั้งนั้นนะ และคราวหน้ามึงไม่ต้องไปนะรำลึกคนตุลาไม่ต้องไป รำลึกวีรชนพฤษภาธมิฬมึงไม่ต้องมาเสลอหน้าอีกนะมาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ
รีบจัดตั้งรัฐบาลกลัวประชาชนรอไม่ได้ อ่าประชาชนเขารอได้ค่ะ แต่คุณไม่รออยากจะไปส่ง
คนที่สู้จริงเนี่ยมันต้องพูดอย่างผม อย่างพี่สิทธา อย่างพี่สมชัย
คนที่เขาสู้จริงอ่ะเขาไม่มีวันที่เห็นด้วยกับการไปจับมือกับเผด็จการ
คุณรู้ไหมทำไมผมถึงออกมาสู้ตั้งแต่ปีห้าสอง
ใช่
คุณรู้ไหมเพราะใครเพราะลุงนวมทองนะ คนพวกนี้เขาเป็นนักสู้ มีอย่างที่ไหนให้เราไปรวมกับเผด็จการ คนที่บอกให้รวมกับเผด็จการเนี่ยก็คือคนที่แม่งไม่ได้อยู่ในปีห้าสาม
คนที่เพิ่งมาใส่เสื้อแดงตอนหลังๆเอง <laughs> ใช่ไหมแล้วคนเสื้อแดงจริงๆก็ไม่ใส่เสื้อแดงด้วย
แล้วก็ มึงไม่เจ็บไม่แค้นนี่ผมอยู่กับท่ามกลางเลยเพื่อนเพื่อนนักรบผมนี่ตายสิบกว่าคนเลย ผมถึงสู้จนถึงวันนี้ ไอ้นี่เรากำลังจะชนะดีๆมึงเสือกไปบอกว่า อยู่ๆก็บอกว่าเออ เรือมันไปช้านะ <laughs> ถีบไอ้นี่ออกไปดีกว่าถีบไอ้คนพายออกไป <laughs> ถีบใต้กงเรือออกไป <laughs> แล้วไปเรียกไอ้โจรสลัดโซมาเลียที่อยู่ข้างๆมามาช่วยพาย ก็มันปล้นมาหมดแล้วเนี่ยมันมันปล้นบ้านมึงมาหมดแล้วมึง มึงยังเรียกมันขึ้นมาปล้นบนเรือมึงอีก มีอย่างที่ไหนมึงล้อมฆ่ากูมึงยิงเพื่อนกูตายมึงฆ่าเพื่อนกูมึงอุ้มเพื่อนกูหาย
แล้วอยู่ดีก็ให้กูลืม
แล้วอยู่ดีก็ลืมกันนะ แล้วก็เออมองไปที่อนาคตสิเพื่อน <laughs> กลายเป็นเพื่อนแล้ว เพื่อนมองไปอนาคตเพื่อน ทั้งที่เมื่อกี้เนี่ยมึงฆ่าคนในบ้านกูเผาบ้านกูซะเรียบร้อยเลยไปเด็กกูหนีทันออกมาได้ มึงเรียกว่าเราเราลืมกันหน้าบาดหมางถ้าจำไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรไม่มีประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นเราลืมเรื่องอดีตทั้งหมดแล้วเรามองไปที่อนาคต แต่อนาคตเนี่ยกูเป็นผู้นำนะ กูจะนำเอง แต่ไฟไฟแช็กอยู่ในมือมันอยู่ มึงกำลังบอกว่ามึงจะนำไปไปสร้างบ้านใหม่ให้บ้านบ้านใหม่คือบ้านเก่าเนี่ยมึงเผาบ้านกูเรียบร้อย <laughs> แล้วมึงบอกจะให้กูไปสร้างบ้านใหม่แล้วมึงกำไฟแช็กอยู่ แล้วมีไอ้เปรตเนี่ยสองสามตัวเนี่ยที่ไปออกช่อง ช่องขากถุยตรงนั้นน่ะไปชวนบอกเออจริงเชื่อมันเถอะมันกลับเนื้อกลับตัวแล้ว <laughs> ที่มันเผาบ้านเรามันไม่ มันมันคิดผิดตอนนี้มันตาสว่างแล้วมันคิดได้แล้วมันเลิกเผาบ้านแล้วมันเลิกอุ้มหายแล้วนะลืมเรื่องวันเฉลิมเรื่องอาจารย์สุรชัยไป แล้วคนตายอีก ที่ราชประสงค์ที่ คอกวัวลืมให้หมด วันนี้เราต้องมองไปที่อนาคตของประเทศชาติ อนาคตอยู่ที่นู่นอดีตมันไม่สำคัญแล้ว นึกไปก็แก้ไขอะไรไม่ได้ มองไปที่อนาคตไปคุณน่ะรีบไปสร้างบ้านที่นู่นนะ เดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะช่วยกันต้อนกันโอ้จริงจริงจริงกินช็อกมิ้นโอ้โอ้กินช็อกมิ้น เออใช่ มองไปที่อนาคต นะมันมีตัวถ่วงเอาตัวถ่วงออกไปก่อน ไอ้พวกที่เผาบ้านเราตอนเนี้ยมันสำนึกแล้วเชื่อมัน รับรองมันจะทำดีกับเราแน่นอน แต่เพื่อนเราที่ ที่นั่งอยู่กันในบ้านเราช่วยกัน ช่วยกันดับไฟ ไอ้พวกนี้มันดับไฟไม่ทันใจเราพวกนี้คือตัวถ่วงเรามันวิ่งช้าไปเอาน้ำมาไม่ทัน <laughs> เตะมันออกไป <laughs> เราต้องรวมหัวกับคนที่เผาบ้านเรา เพราะไอ้พวกนี้กลับใจเลย เรามุ่งหน้าต่อไป <laughs> ไอ้เปรต <laughs> อัปรี มึงปล่อยให้พรรคพรรคส้มพรรคก้าวไกลเขาสู้อยู่ได้ยังไงหน้าไม่อาย แล้วมึงไม่ต้องไปแปลกใจหรอกทำไมเขาถึงประชาชนก็ถึงนิยมเขาขึ้นเรื่อยๆ ไม่ต้องไปแปลกใจ มึงนั่งแดกช็อกมิ้นท์กันอยู่อย่างเงี้ย